สวัสดีครับ ผมพล่ากุ้งนะครับ วันนี้ผมมางานสัปดาห์หนังสือครับ ก็นานๆจะมีโอกาสได้มาทีหนึ่งนะครับ ก็จะมาเยี่ยมเยียนบูธฮิกาซีนนะครับผมแล้วก็จะมาเสนอวิธีการซื้อหนังสือฮิที่ถูกที่สุดในประเทศไทยครับบูธฮิกาซีนขายที่นี่ที่เดียวครับ ตามผมมาครับ เราก็เดินมาที่Y24
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้บูธของคนอื่นเขานะครับ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ขายดีไหมครับ
<laughs> ขายดีกับเราเยอะเลย
เถิบมาเป็น Y25 ร้านนี้ ก็ยังไม่ใช่ ถัดมานี่มีหัวม้าเสลอๆอย่างนี้นะครับผม
คนจะ
นี่คือบูธ Y26 เลขตก 8 นะครับ เป็นเลขราหูนะครับผม ในทางโหราศาสตร์เนี่ยราหูเนี่ยคือ เอาไว้ง่ายๆหนักอะ ถ้าใครอยากซื้อฮิกาซีนราคาถูก มาดูที่นี่ครับ140 180 180เนี่ยอย่างเงี้ยคนก็บอกว่าเฮ้ยข้างนอกมันเนี่ย ปกมัน255ซื้อได้ในราคา180นี่ถูกมากๆเลยรีบๆมาซื้อกันเถอะพวกเรา ขอบอกว่า คุณคิดผิดนะครับ อยากจะซื้อหนังสือฮิกาซีนราคาถูกกว่านั้น กล้องช่วยถ่ายไปที่บูธนี้หน่อยครับ บูธโนรา Y35 บูธโนรา Y35 ครับ ทำไมเหรอครับ ตามผมมา คนเต็มเลยนะฮะดูบูธเราดูบูธเราคนเป็นไงครับ มีคนหนึ่งครับ ไปแล้ว นี่ดูบูธเขา ดูบูธโนรา
ความเจ๋งของบูธนี้คือไงฮะ
ความเจ๋งของบูธนี้คือ ทุกเล่ม ลด 50% ครับ 50% นะครับ คนนี้เกลื่อนกลาดเลยนะครับผม ตามผมมา นี่นะฮะหนังสือหลากหลายเลยนะครับผมเยอะแยะมากมาย เดินเข้ามาเรื่อยๆ ปึ๊บปั๊บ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  คนซื้อไปแล้ว ฮึบปั๊บคุณผู้ชม นี่ครับ ฮิกาซีน3 5 8เอาใหม่3 4 5 8 9 7 10 11ขอดูหน่อย
50%เลยนะครับ
พี่ขายไงครับอันนี้
ครึ่งราคาครับ
พี่ รบกวน
ก็เป็นขายครึ่งหนึ่งครับ
ขายไงนะฮะ
ขายครึ่งราคาครับวันนี้
ครึ่งราคาหมายถึงว่าครึ่งราคาจากปกเหรอครับ
ใช่ครับ ครึ่งราคาจากปกครับ
ครึ่งราคาจากปก169เหลือ
85 บาทครับ
85 บาท
ขอดูปกชัดๆหน่อย
มีเล่มหนึ่งด้วยป่ะครับ
เดี๋ยวนะฮะ
ไม่แน่ใจ
เล่มหนึ่งไม่มีครับเล่มหนึ่งไม่มี นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เล่มทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
850ครับ
ลดได้อีกไหม
700
700เฉลี่ยตกเล่มละ
70ครับ
สภาพขาดหรือเปล่าที่เอามาขายเนี่ยสภาพแบบ
ลองดูเลยครับ
ไอ้ใครยังไม่ได้เปิด ใช้คำว่ากริปมากอันนี้คือคนเดียวเข้ามาขายเลยหรือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อคนเดียวเลยนะฮะ ที่ขั้นนะครับแสดงว่ายังอ่านไม่จบนะครับผมขายก่อน อันนี้มีอีกแล้วขั้นด้วย ขั้นคอลัมน์กูด้วย อ่านไปครึ่งคอลัมน์วาง ขาดหรือเปล่าดูทุกเล่มเลยก่อนขอตรวจก่อนนะครับคุณผู้ชม
พิมพ์ดีครับ พิมพ์ดีเข้าเล่มดี
เล่มนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ไง สาเหตุเข้ามาขายไง เพราะว่าข้างในมันขาดไง อันนี้น่าจะไม่ได้อยู่ที่ผู้บริโภคนะครับน่าจะอยู่ที่สำนักพิมพ์นะครับผม สรุป ใส่ถุงครับ
ครับ
ผมขอซื้อครับ
ได้ครับ
ที่ผมซื้อแล้วผมจะทำอะไรก็ได้ถูกป่ะ
ถูกครับ
เราก็จะเอาไปตรงๆเลยครับจะเอาไปตั้งขายที่บูธของเรานะครับผม
เฮ้ยแต่จริงๆเราไปซื้อของบูธเราก็ได้นะ
อะไรนะ
ไปซื้อของบูธเราก็ได้นะ
เอาเถอะเอาเนี่ยแหละเอาเนี่ยแหละขอรูปเป็นที่ระลึกหน่อยครับ
ครับ ครับพิเศษครับ
แค่นี้ก็กำจัดเสี้ยนหนามไปได้แล้ว ไม่ต้องมีคนมาพูดอีกว่าบูธนู้นขายฮิกาซีนถูกกว่าบูธฮิกาซีนเอง
ไม่ทันแล้วครับ
วันนี้การพามาซื้อหนังสือฮิกาซีนที่ถูกที่สุดในงานสัปดาห์หนังสือจบหมดแล้วครับวันนี้พล่ากุ้งลาไปก่อน
บูธอยู่ตรงนี้ครับ
อย่าลืมนะครับเจอฮิที่ไหนบอกผมด้วยผมจะตามไปซื้อ นะครับ